สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูส้มเช่นเคยนะคะ วิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปทบทวนความรู้ที่เคยเรียนมากันก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะนักเรียน
สวัสดีค่ะคุณครู
ขึ้นป.3 แล้ว วิชาเรียนยากขึ้น อย่าลืมขยันทบทวนบทเรียนให้มากขึ้นนะคะ แต่ก่อนอื่น ครูขอถามก่อนว่า จำที่ครูสอนไปได้ไหมคะว่า ข้อมูลคืออะไร
พลอยจำได้ค่ะ ข้อมูลคือข้อเท็จจริง หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันค่ะ
ถูกต้องค่ะ แล้วถ้าสมมติว่า ครูสั่งให้พวกเราทำรายงาน อันดับแรกจะต้องทำอย่างไรก่อนคะ
หาข้อมูลครับ
ก็ยังถือว่าถูกอยู่นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปหาข้อมูลได้นั้น เราก็จะต้องมีหัวข้อในการทำรายงานก่อน หัวข้อของรายงานนั้นก็เหมือนกับหัวข้อของการหาข้อมูล อาจจะเป็นเรื่องที่ครูผู้สอนกำหนด หรืออาจจะเป็นเรื่องที่พวกเราสนใจก็ได้นะคะ หลังจากที่ได้หัวข้อแล้ว เราจึงเริ่มทำการค้นหาข้อมูล จากแหล่งข้อมูลต่างๆ พวกเราจำได้ไหมคะว่า แหล่งข้อมูลมีอะไรบ้าง
หนูจำได้ค่ะ แหล่งข้อมูลก็จะมี ตัวเรา บุคคลอื่น หนังสือ เอกสารต่างๆ สิ่งของ และสถานที่
เก่งมากค่ะ แล้วหลังจากเลือกแหล่งข้อมูลเรียบร้อย เราก็มาเตรียมอุปกรณ์ที่จะใช้ในการรวบรวมข้อมูล เช่น สมุดจดบันทึก เทปอัดเสียง หรือแม้กระทั่งตัวของเราเอง ก็เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการรวบรวมข้อมูลก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็มาถึงขั้นตอน การค้นหาและรวบรวมข้อมูล จากแหล่งข้อมูลที่เราได้รวบรวมมา ข้อมูลที่เราค้นหาอาจจะเป็นข้อมูลทั้งภาพและเสียง เช่น บทสัมภาษณ์ แบบสอบถาม และสิ่งที่ได้จากการสังเกต ส่วนขั้นตอนสุดท้ายก็คือ การพิจารณาและสรุปผล ขั้นตอนนี้ เราก็ต้องมาพิจารณาในการเลือกใช้ข้อมูลที่เราได้ค้นหามาว่า เราจะเลือกใช้ข้อมูลใด ในการนำเสนอให้ตรงกับรายงานเรื่องนั้นๆ เพื่อให้ตรงกับหัวข้อรายงาน และนำข้อมูลเหล่านั้นมาทำการประมวลผล เพื่อจะนำข้อมูลเหล่านั้นไปใช้งาน เมื่อพิจารณาเรียบร้อย เราจึงเริ่มสรุปผล เพื่อนำข้อมูลที่ได้มานำเสนอนะคะ
วันนี้นะคะก็จะเรียนเกี่ยวกับการค้นหาข้อมูลนะคะ ครั้งที่แล้วทำไปแล้วใช่ไหมคะ การค้นหาข้อมูล สมมุติว่าเราจะต้องการค้นหาข้อมูลอาหาร 5 หมู่ใช่ไหมคะ เราก็เข้า Google นะคะ นักเรียนก็คงเข้าเป็นแล้วนะคะ แล้วพิมพ์ลงไปว่าอาหาร 5 หมู่นะคะ พิมพ์ลงไปเลย มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ ถ้าต้องการอันไหนก็กดลงไปเลยนะคะโปรแกรมก็จะแสดงข้อมูลออกมามากมายเลย นี่อาหาร 5 หมู่นะคะ ก็จะมีเว็บที่ให้เราค้นหาเต็มเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นเว็บที่ให้เราค้นหาจะเป็นรูปภาพเกี่ยวกับอาหาร 5 หมู่ แล้วก็เว็บ เว็บ เว็บนะคะ ขึ้นมาให้เราเลือกเต็มเลย เราก็ต้องเลือกข้อมูล เลือกเว็บที่มีความน่าเชื่อถือ แล้วเราก็จดบันทึกข้อมูลไว้นะคะเราก็ใช้อินเทอร์เน็ตค้นหาข้อมูลที่ให้ประโยชน์ในแต่ละด้านนะคะ เช่นค้นหาอาหารที่ให้โปรตีนนะคะ แล้วก็พิมพ์ไปเลยอาหารที่ให้โปรตีนนะคะ เราก็มีข้อมูลออกมาให้เรามากมาย เราก็เลือกเว็บที่มีความน่าเชื่อถือนะคะ จากนั้นนะคะเราก็รวบรวมรายการอาหารที่ให้โปรตีน นี่นะคะ รวบรวมอาหารที่ให้โปรตีนก็เนื้อนมถั่วไข่แล้วเราก็มาจดบันทึกเป็นตารางนะคะสำหรับการบ้านวันนี้นะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนไปสืบค้นข้อมูลนะคะ นักเรียนก็ไปสืบค้นข้อมูลเว็บไซต์ google.com นะคะ แล้วก็เขียนชื่อเว็บไซต์แล้วก็ข้อมูลลงในตาราง โดยครูกำหนดหัวข้อให้ดังนี้นะคะ ข้อที่ 1 ให้ไปหาเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ไทย ข้อที่ 2 เกี่ยวกับวัดพระแก้ว 3 พระนครศรีอยุธยา 4 สถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดของนักเรียน 5 การทำขนมไทยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาพาทำนะคะ โดยที่นักเรียนกดเข้าไปในเว็บไซต์ Google แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า พระมหากษัตริย์ไทยนี่ก็กดไปเลยนะคะ พอกดแล้วก็จะมีเว็บขึ้นมาให้เรามากมายเลยนะคะ เราก็เลือกเว็บที่น่าเชื่อถือเห็นไหมตรงนี้มีรูปภาพนะคะ เลือกเว็บที่น่าเชื่อถือสมมุติคุณครูเลือกเว็บนี้นะคะ พอคุณครูเลือกแล้วลิงก์มันจะอยู่ข้างบนลูกตรงนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกชื่อเว็บไซต์นะคะ ชื่อเว็บไซต์เราก็เอาตรงเนี้ยไปเขียนลงในช่องแรกนะคะ แล้วก็สรุปใจความสำคัญให้ได้สั้นที่สุดนะคะ ตรงนี้นะคะสรุปใจความสำคัญนะคะ แล้วก็เอาไปเขียนลงในข้อมูลช่องที่2นะคะ เสร็จแล้วนักเรียนก็หาหัวข้อต่อไป หัวข้อต่อไปคุณครูให้ว่าอะไร วัดพระแก้ว นักเรียนก็พิมพ์คำว่า วัดพระแก้วใช่ไหมแล้วก็ค้นหาเลยนะคะ พอค้นหาแล้วชื่อเว็บไซต์ กดเข้าไปในเว็บก่อนนะ กดเข้าไปในเว็บมันก็จะมีชื่อเว็บไซต์อยู่ด้านบนนะคะ นี่เว็บไซต์มันก็จะอยู่ด้านบนตรงนี้นะคะ ให้นักเรียนเขียนให้ครบทุกคำเลยนะ วันนี้นะคะคุณครูก็ขอฝากการบ้านไว้นะคะ 5 ข้อให้นักเรียนเขียนใส่สมุดจดนะคะ หรือกระดาษรายงานก็ได้นะคะ ถ่ายส่งคุณครูใน Google Classroom นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
I came here to drop some money, dropping all my money, drop.